โควิด-19 ครับ หายนะสำคัญ ในประวัติศาสตร์นะครับ โรคระบาดต่างๆเนี่ยนะครับนะ มันโอ้โห ฆ่าชีวิตมนุษย์หลักหมื่นหลักแสนหลักล้าน หลายรอบต่อหลายนัดด้วย หลายครั้งด้วย ประวัติศาสตร์เนี่ยมากมายครับ ว่าจะซาไม่ว่าจะโอ้โห เยอะแยะนะครับ แต่ตอนนี้โรคโควิดนะ ไวรัสโควิด-19 เนี่ย มันฆ่าชีวิตได้เช่นกัน ยังไม่มียารักษาเช่นกัน มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับ แล้วประเทศไทยเราเนี่ยถือว่าการป้องกันน้อยมาก ผมต้องการให้แบบ สื่อแบบเนี้ยนะ ออกไปถึง ประชาชนเยอะๆเลย ถึงผู้ใหญ่เยอะๆว่าไม่ได้แล้วนะครับ ไม่ว่าจะการเขาเรียกกักตัวผู้ติดเชื้อ แต่ต้องดูแลเขาให้ดี ต้องดูแลเขาให้ดี รักษาเขาให้ดี ให้ที่พักที่พิงเขาดีๆ อยู่สุขสบาย กินสบายนะ แล้วก็รักษาเขาไปด้วย คิดวิธีรักษาไปด้วย แล้วก็คนที่มีโอกาสติดเชื้อ เฝ้าระวัง แล้วก็เขตที่มีโอกาสติดเชื้อก็ต้องเฝ้าระวังนะ ต้องเป็นเขตพื้นที่สีแดงอะไรแบบนี้ เราต้องจริงจังนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดหายนะเหมือนประวัติศาสตร์นะครับ ที่มีคนเสียชีวิตเนี่ย เรือนแสนเรือนล้านนะครับ ทั่วโลก นะครับ มันเกิดขึ้นมาหลายต่อหลายครั้งแล้ว ตอนนี้ยังไม่เกิดกับเรา แต่มันใกล้ตัวเรามากขึ้นทุกที ดาราแมทธิว อย่างนี้ก็ติดไปแล้วนะครับ และหลายคนตอนนี้เฝ้าระวังนะครับ ว่าได้ใช้ชีวิตร่วมกับเขา หรือกับผู้คนเนี่ยก็ติด ตรงนี้ใครรู้สึกว่าตัวเองติดตัวเองต้องมาบอกนะ บอกผู้คนและตัวเองต้องเอาตัวเองเนี่ยเข้าไปอยู่ในที่ รักษานะครับ เพื่อลดการแพร่เชื้อนะครับ ถ้าเกิดกับครอบครัวคุณเนี่ยหรือครอบครัวใครก็ตามเนี่ย ไม่มีใครรับได้นะครับ มันเป็นเรื่องคอขาดบาดตายนะครับ เพื่อไม่ให้การเกิดเสียชีวิต หลักแสนหลักล้านทั่วโลกเนี่ยนะครับ เราทุกคนต้องช่วยกันนะ ช่วยกันนะครับ กระจายข่าวสารนี้นะครับ ไปสู่ผู้คน และให้ตระหนักถึงความน่ากลัวของโควิด-19 ให้ผู้หลักผู้ใหญ่ตระหนักถึงความน่ากลัวของไวรัสโควิด-19 นี้นะครับ ทุกวันนี้นะครับ เราเหมือนกับต้องดูแลตัวเองนะครับ แต่ถ้าเราช่วยกันดูแล มันจะดีกว่าไหม นะครับ ฝากคลิปนี้นะครับ ฝากถึงผู้ใหญ่ด้วยนะครับ ผม powerbenz นะครับ สวัสดีครับ